โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลิปแรกสามคู่จากสองลีกนะครับเริ่มที่เวลาสามทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษลูตันอันดับสิบแปดจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบห้าลูตันยี่สิบห้าแต้มจากการชนะหกเสมอเจ็ดแพ้ยี่สิบนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้แมนซิตี้มาหนึ่งต่อห้าครับแกนหลักเหมือนเดิมนะครับรอสบาร์คลีย์นารุกมีทายฮิตชองแอนดรอสทาวเซนกองหน้าเป็นคาร์ตันมอริสเจอกับเบรนท์ฟอร์ดสามสิบสองแต้มจากการชนะแปดเสมอแปดแพ้สิบเจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองต่อศูนย์นะครับตัวหลักก็มาเทียสยันเส้นนารุกยอนวิซ่าบิยองเอ็มบิลโมกองหน้าเอวันโตนี่น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแทนที่นิวเมาเปนะครับนัดแรกเจอกันเบรนท์ฟอร์ดบุกชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมอ่ะเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง นะครับก่อนเกมเขามองเบรนท์ฟอร์ดบุกมาเป็นต่อแน่ครับเบรนท์ฟอร์ดสี่นัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามส่วนลูตันจะว่าไปยังต้องหนีตกชั้นนะครับตามฟอเรสต์แต้มเดียวครับเกมนี้วิ่งสู้ฟัดแน่ฟอร์มเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ถึงกับดีอะไรในช่วงนี้ครับซื้อสองมุมเชียร์ลูตันครับไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนนี้นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่รองบ๊วยเชฟยูสิบหกแต้มจากการชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ยี่สิบสองเกมล่าสุดบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ดมาศูนย์ต่อสองนะครับแกนหลักชุดนี้ก็กุสตาโวฮาเมอร์เบนออสบอนกองหน้าโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่กับเบรตันดีอาร์สนะครับเจอกับเบิร์นลี่ยี่สิบแต้มจากการชนะสี่เสมอแปดแพ้ยี่สิบเอ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไบรตันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักก็สามแนวรุกลิวฟอสเตอร์บูโน่ลาเซนกองหน้าเป็นดาวิดโฟฟาน่านะครับนัดแรกเจอกันเบอร์ลี่เปิดบ้านถล่ม ห้าศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองเบอร์ลี่บุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆมีโอกาสกอดคอตกชั้นกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าแต้มโดนทิ้งห่างออกไปเรื่อยแถมเชฟยูเล่นในบ้านด้วยศักดิ์ศรีเกมนี้ใส่เต็มแน่ครับมีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อสองมุมเชียร์ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่แพ้ไปอย่างน้อยในบ้านตัวเองครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงลาลิกาสเปนนะครับจิโรนาอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับคาดิสอันดับสิบแปดจิโรนาหกสิบห้าแต้มจากการชนะยี่สิบเสมอห้าแพ้หกเกมล่าสุดบุกแพ้แอตมาดริดมาหนึ่งต่อสามนะครับวิกเตอร์ซีการคอฟเจ็บลงไม่ได้แกนหลักก็ยังเกลเอเลราซาวิโออเล็กกาเซียนะครับกองหน้าอาเต็มดอบบีกเจอกับคาดิสยี่สิบห้าแต้มจากการชนะสี่เสมอสิบสามแพ้สิบสี่เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบาร์เซโลนามา ศูนย์หนึ่ง นะครับโรเบิร์ตนาบาโรโรเบนโซบิโนคู่หน้าคริสโตเฟอร์รามอสกับควรมีนะครับนัดแรกเจอกันจิโรนาบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองจิโรนาเป็นต่อแน่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับจิโรนากับการไปแชมเปี้ยนลีกนะครับจริงๆจะว่าไปยังลุ้นถึงรองแชมป์ได้ดูแล้วเนี่ยแม่คาดิสช่วงหลังฟอร์มไม่ดีเวลาเล่นเยือนด้วยนะครับวัดใจจิโรนาการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับลูตันทาวน์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและจิโรนาครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย